สวัสดีค่ะทุกคน พี่อิ๋งนะคะ เรามาดูโจทย์ข้อสอบ TOEIC ข้อนี้กันนะคะ ข้อนี้เนี่ยคำเหมือนๆกันเลยเห็นไหมคะ เจอคำว่า confirm นะคะ แปลว่ายืนยันค่ะ แล้วคำข้างหลังต่างกันนะคะ ให้เราดูคำที่อยู่ข้างหน้าและหลังช่องว่างค่ะ ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามน้องๆเจอคำลักษณะเนี้ยค่ะ of with to by พวกนี้เป็นคำ preposition เป็นคำสั้นๆ เล็กๆ แบบนี้นะคะ in on at อย่างเงี้ยนะคะคำข้างหน้ามักจะเป็นคำนามนะคะคำนามคือลงท้ายด้วย tion นั่นเองค่ะ confirmation นะคะ ก็คือการยืนยัน เรามาดูโจทย์กันเลยค่ะ เขาบอกว่ากรุณาปริ้นตั๋วเครื่องบินของคุณ ทันทีที่การยืนยันนะคะของการจ่ายเงินผ่าน credit card ของคุณนั้นได้รับเรียบร้อยนะคะ ก็คือ has been received ก็คือได้ถูกรับเรียบร้อยแบบนี้นะคะ has เนี่ยแปลว่าได้นะคะ ส่วน been ตามด้วย ed verb to be ตาม ed แปลว่าถูกทำนะคะ ก็อันนี้ก็คือได้ถูกรับนั่นเอง ตอบข้อ A ค่ะ ถ้าเราไม่ได้แปลทั้งหมดนะ เราก็ดูแค่คำข้างหน้าข้างหลัง แล้วก็เลือกตอบได้เลยนะคะ แต่อันนี้ต้องใช้ความเคยชินแล้วก็ความมั่นใจพอสมควรค่ะ แต่ถามว่าทำแบบนี้แล้วตอบถูกไหม ถูกแน่นอนนะคะ ดังนั้นถ้าใครอยากจะฝึกข้อสอบเยอะๆนะคะ หรือว่าอยากจะได้เนื้อหาที่เป็นเทคนิคสั้นๆ ง่ายๆ เน้นๆ แล้วเพิ่มคะแนนได้จริงเนี่ย ติดต่ออิงได้เลยนะคะ อิงมีคอร์สที่ชื่อว่าคอร์สออนไลน์เต็มรูปแบบนะคะ คอร์สนี้เนี่ยมีทั้งเทคนิคแล้วมีทั้งโจทย์นะคะ เราสามารถเรียนรู้แล้วเพิ่มคะแนนได้อย่างรวดเร็วแน่นอนค่ะ แล้วเราเจอกันนะคะสำเร็จสำเร็จทุกคนค่ะ